สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นาคาพยากรณ์งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น สอง เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่น สี่ เข้าหลักหน่วยล่าง หก เข้าหลักร้อยหลักหน่วยบน นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดเก้า นำเลขเด่นนาคาพยากรณ์เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุดสองตัว สามหนึ่ง สามเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกันสามตัวคือ สอง เจ็ด เก้า เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง ชนกับชุดสามตัว สามเจ็ดหนึ่ง ชุดสองตัว สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด สามเก้า เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุดสองตัว สองหนึ่ง สองสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เทียบชนกับเลขแปดทิศ ชนกับชุดสองตัว สองหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองสาม เจ็ดสาม สองเก้า เจ็ดเก้า เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองสาม สองเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกันสองตัว สอง สาม เทียบชนกับแม่จำเนียน ชนกับชุดสองตัว เจ็ดเก้า สามเก้า เจ็ดสอง หนึ่งหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ